ชอบมะ ชอบมา รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ ชอบมะ ชอบมา ชอบมา อุ๋ยทำเป็นฟิตสวัสดีจากอเมริกานะคะ มาค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาแปลงร่างลุคนี้เลย ใครชอบตามมาเลยนะคะ ก่อนอื่นมาบำรุงผิวหน้ากันก่อนนะ โลชั่นเอยครีมเอยซีรั่มเอยครีมกันแดดเอยลงให้ทั่วนะคะ อย่าลืมลงลิปพามด้วยหรือลิปมันก็ได้นะคะ แต่อีฉันใช้วาสลีนนะคะ ถูกดีซื้อกระปุกเดียวใช้ได้ตลอดทั้งปีอ่ะอันดับแรกนะคะ เห็นไหมตาอีฉันมันจะมีร่องมีความหมองคล้ำเพราะว่าอีฉันมีอายุแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมากลบความหมองคล้ำความดำของเราก่อน โดยใช้ลิปสติกนี่เลยค่ะ <laughs> หรือใครมีไอ้ corrector นะคะ corrector เอามาลงได้นะคะ ไอ้ basic ที่เราควรรู้นั่นก็คือ แดงกบดำนะ เหลืองกบแดง แดงกบดำ แดงกบความหมองคล้ำ เหลืองคือคอนซีลเลอร์เอามากบแดงอีกทีนึง อ่ะเนี่ยเอาละเลงไปบ่ต้องย่านพี่น้องบ่ต้องย่านข่อยบ่ได้แต่งฮาโลวีนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันนี้ไม่ใช่ฮาโลวีนนะจ๊ะที่รักคือการ กบรอยหมองคล้ำอ่ะในระหว่างที่รอสีแดงเซตตัวเราก็มาผสมครีมรองพื้นกันนะคะ เอานี่สองสีนะสีสว่างกับสีเข้ม เอามาผสมกันให้ได้สีตัวเองนี่แหละนะ สีใครสีมันได้พี่น้องไปหาผสมเอาเอง หรือใครมีครีมรองพื้นเฉดสีตัวเองอยู่แล้วก็เอาตามนั้นนะคะ ไม่ต้องซื้อใหม่ใช้ให้หมดก่อน แล้วก็เอามาลงพื้นเห็นไหมกริบไหมกริบไหมแดงเดิงไม่เห็นซากเลยใช่ไหมรอยหมองคล้ำก็ไม่มีอะตบค่ะตบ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 มือตัวเองเนี่ยค่ะสวยด้วยมือเรานะคะ หลังจากนั้นนะ ก็มาค่ะ เอาฟองน้ำมาแตบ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 อีกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความแน่นติดทนนานตลอดทั้งวัน แล้วก็อ่ะมาเก็บคิ้วเก็บคางของเราให้เรียบร้อยนะจ๊ะที่รักนะ แต่งให้ดูเป็นโครงเขาให้ดูว่าโอเคหรือเปล่านะคะ คิ้วใครคิ้วมันใครอยากได้โก่งแค่ไหนทำแค่นั้นนะจ๊ะเขียนเอานะ เขียนเอา จะเอาสีใดๆก็เอาเขียนเอานะคะ ลงคิ้วอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมาลงตาค่ะที่แล้ววันนี้เราเอาแบบลุคเบาๆสบายๆนะคะ ก็ดิฉันก็หาตัวช่วยข้างๆที่หาได้เหมือนเดิมนะคะ <laughs> แต่งหน้ากับข่อยพี่น้องบ่ต้องคิดยากไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตองอะไรที่ทำให้เราสวยได้คว้าได้คว้ามาค่ะ วันนี้โทนน้ำตาลอ่อนนะคะ แค่เอาสีน้ำตาลอ่อนๆลงเปลือกตาแค่นั้นเองนะคะ แล้วขัดเบ้าเล็กน้อย แล้วก็มาต่อด้วยการ กรีดอายไลเนอร์นะวันนี้ก็จะไม่เอาหางยาวนะจ๊ะที่รัก เพราะว่าเราจะเอาลุคเบลๆลุคน่ารักน่ารักนะ เราก็จะเอาแบบเนี้ยเอาตามเลยทำตามเลยค่ะทำตามเลยนะไอ้ อายไลเนอร์ตัวนี้กรีดง่ายมากนะคะ เป็นเมจิกนะคะ เป็นเมจิกกันน้ำด้วย โอ้ยสุดยอด อีฉันจะชอบมาใช้ทั้งแบบว่ากรีดทั้งตาบน กรีดทั้งตาล่าง เผลอๆเอาไปกรีดแม้กระทั่งคิ้วด้วยนะคะ เออ เพราะว่ามันสวยจริง มันกันน้ำด้วยนะ ติดทนนานนะ ถ้าไม่เช็ดมันออก ถ้าไม่หาไอ้ remover มาเช็ดมันออก มันก็ไม่ออกนะ เห็นไหม นี่ ใครอยากได้โตแค่ไหนเอาจัดตามนั้นนะจ๊ะ อย่าลืมอินไลเนอร์ด้วยนะคะ อินไลเนอร์ตาเรามันจะได้ไม่แยกสัดส่วนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันเลยจ้า นะ อยากสวยอยากตากลมโตแค่ไหนก็วาดเอาตามสบายนะจ๊ะ เราไม่ได้สวยมาแต่กำเนิด เราก็ต้องมาฝึกวิทยายุทธกันหน่อย เออ นี่ละ เกิดเป็นชะนี มันก็ต้องรู้จักแต่งเติม เพราะคนงาม ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งนะคะ ที่รักนะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย อายุแค่ไหนก็อย่าหยุดสวย อีฉันจะเลข 5 มาลอมมาล่ออยู่แล้ว อีฉันก็ยังต้องการที่จะสวยอยู่ เออ แข่งกับลูกกับหลานไปพี่น้องเอ๋ย นี่แหละ ทำเป็น how to ไปซะเลยนะคะ ความชอบส่วนตัวนะ ในการเมคอัพนะ ใครชอบเหมือนอีฉันก็ตามมานะจ๊ะ เห็นไหม ตากลมโตพอยัง อ่ะ เรามากรีดตาล่างกันทีนี้ วันนี้เราจะทำหางตาเปิดนิดนึงนะ เราจะกรีดตาล่างแบบพลิ้วๆนะจ๊ะที่รัก พลิ้วๆ แล้วมีการเขียนวาดขนตาตามด้วยเล็กน้อยนะคะ หรือไม่วาดก็ได้ แล้วแต่เลย สวยเหมือนกันแหละ เพื่อนๆ ถ้ามีเวลาก็วาด ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องวาด เออ สวยตามเวลานะจ๊ะที่รักนะ เนี่ย เห็นไหม เป็นไงบ้าง แจ่มไหมล่ะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งเอาให้มันเหมือนกันนะจ๊ะ ข้างนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยเขียนยากยาก ไอ้ข้างเนี่ย ข้างซ้ายข่อยเนี่ย เออ นะ จะเขียนให้มันพลิ้วเหมือนข้างขวาเนี่ยยากมากเลยด้วย เนื่องจากว่าตาอีฉันไม่เท่ากันเด้อ พี่น้องเด้อ แต่ก็ไม่เกินความสามารถจ้ะ ถ้าเราอยากจะสวยสักอย่างเราต้องทำได้ มันเป็นปณิธานท่องขึ้นใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าเราต้องการทำอะไรต้องทำให้ได้ ทำให้ดีที่สุด ค่อยๆฝึกมือไปเดี๋ยวมันก็สวยเอง เชื่ออุ๋ยนะจ๊ะ เออ เชื่อแม่อุ๋ย เชื่อป้าอุ๋ย เชื่อยายอุ๋ย เออ หมู่เจ้าบ่เชื่อข่อย เจ้าสิไปเชื่อไผพุ้นแล้ว <laughs> มาเนี่ย เห็นไหม เออ สวยละ สวยละ เอามาหัวตานิดนึงค่ะที่รัก เพื่อแบบว่ามีความมีมิติมากขึ้น มีความมีชะงงชะงอยนะ ใครอยากได้เฉี่ยวแค่ไหนวาดเอาตามนั้นนะจ๊ะที่รัก แต่อีฉันอยากเฉี่ยวแค่เล็กน้อยก็พอ เนื่องจากว่าตาอีฉันเป็นตาที่ยาวอยู่แล้ว เฉี่ยวอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องการที่มันเฉี่ยวมากไปกว่านี้นะ เพราะว่าเราต้องการเป็นลุคแบ๊วนะ วันนี้เราไม่ได้ต้องการเป็นลุคเปรี้ยวปี๊ดอย่างนั้นนะ เหมือนแบบว่าสายฝอมันอย่างลุคที่เคยลงให้ดูนะ แต่ว่า ลุคนี้จะแตกต่างไปอีกแบบหนึ่งอ่ะมาดูกันจ้ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเพื่อนๆขาเวลาเราแต่งหน้าแล้วเราเห็นตัวเองสวยนะ บางคนบอกแต่งไม่เป็นอยากแต่งแต่แต่งไม่เป็น ไปหาอุปกรณ์มาค่ะ แล้วมาแต่งตามอีฉันเนี่ยค่ะ อุปกรณ์ก็ไม่จำเป็นต้องพงต้องแพงใดๆหรอกหาตามตลาดน้องตลาดนัดก็ได้นะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ว่าไม่รู้ เดี๋ยวอีฉันจะบอกให้ว่าคุณจะต้องไปซื้ออะไรมาบ้าง ฉันจะ list ให้ในคอมเมนต์เลย ถ้ามีคนคอมเมนต์นะ ถ้ามีคนถามนะว่าเออ เริ่มต้นนี่ต้องใช้อะไรบ้างใด ๆ นะหลังจากที่เรากรีดอายไลเนอร์ลงใต้ตาล่างของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใช้ไอ้สีน้ำตาลที่เราไอ้กรีดตาบนนะมาเกลี่ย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 ให้มันมีความละมุนละม่อมนิดนึงเด้อ ตาเราจะได้ไม่แข็งนะจ๊ะนี่เนี่ยทำตามอีฉันเลยนะ เราก็จะได้สวยไปด้วยกัน อีฉันจะเลข5อยู่แล้วค่ะที่รัก แต่อีฉันก็พยายามที่จะสวยเรื่องอะไรฉันจะยอมหยุดสวยไอความสวยมันต้องเพิ่มตามอายุดิไม่ใช่ความโทรมนะจ๊ะที่รัก เออ คือความโทรมความเหี่ยวความใด ๆ เนี่ย มันก็ตามมาอยู่แล้วล่ะ ตามอายุไขของมันอยู่แล้วล่ะ เราสตาร์ฟได้ตรงไหนเราก็สตาร์ฟไปก่อนนะจ๊ะอามากรีด dolly eye สักเล็กน้อยนะ เออ ไม่ต้องเอาใหญ่มาก เออ ใหญ่หลายมันกับบ่ดีพี่น้องเอาเพราะบ้องแบ้วบ้องแบ้วนะ อันนี้เราแบบจะว่าเป็นธรรมชาติ ก็ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ว่ามันก็สวยแหละ สวยๆแหละทีนี้เอา inliner สีขาวนะจ๊ะ อีฉันอยากจะทำแบบแฟนซีเล็กๆนะ กรีดตรงใต้อายไลเนอร์ที่เรากรีดไว้ เออกรีดไว้ได้กรีดสองข้างเลยได้พี่น้องได้กรีดสองข้างไปเลย นี่กรีดเฉียงขึ้นไปใต้ไอายไลเนอร์นะคะ ใต้อายไลเนอร์ แล้วทีนี้ก็เอาแปรงเล็กๆ มาเกลี่ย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 มาเบิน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 ให้มันเปิดตรงช่องหางตาของเราออกนะจ๊ะที่รัก นี่ เห็นไหมเห็นไหมสวยไหมนะโบ๊ะไหมพุ่นแล้วแล้วทีนี้เอามากรีดตรงทับตรงข้างบนของอายไลเนอร์อีกทีนะคะ เอามันเป็นแบบมีมิติเล็กๆนะ มีแฟนซีเล็กๆ มีกิมมิคเล็กๆ นี่ เราก็แบบว่า เออ แต่งไปเถอะ อยากได้แบบไหนแต่งไปเลยการแต่งหน้ามันไม่มีอะไรตายตัว มันเป็นศิลปะชนิดหนึ่ง สวยใครสวยมันไม่เหมือนกัน ใครจะว่าเรายังไงก็ถ้าเรามั่นใจในความสวยของเราคือโอเคค่ะ จบค่ะ นะ น่าหลายคนมาดราม่าอีฉันนะ โอ้ยอย่างนั้น โอ้ยอย่างนี้ เอาสุดแล้ว แต่มันไม่ใช่ปัญหาของอีฉัน มันเป็นปัญหาของพวกคนดู เออ อีฉันพอใจแบบนี้ อีฉันมีความสุขแบบนี้ อีฉันก็จัดไป เออ นะ ใครมาเห็นคลิปเราแล้วมันไม่มีความสุข อันนั้นคือปัญหาของเขาละ อ่ะ เรามาเติมแก้มเติมสีกันหน่อยจ้ะที่รักนะ เออ ตรงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงไอ้หางคิ้ว หางคิ้วของเรานิดนึงนะคะ ไล่ตามจมูกคางเคิงนะ นี่ นี่ดูซะก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า สวยเปล่าล่ะ มาค่ะ แล้วทีนี้ก็เอาฟองน้ำมา แท็บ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  เออเฮ้อ เกิดเป็นชะนี เราจะหยุดสวยไม่ได้นะจ๊ะ เกิดเป็นผู้หญิงเราก็หยุดสวยไม่ได้ อ่ะ แต่งแก้มไปค่ะ แต้ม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 นะคะ คือถ้าเราเอาลง เราเอาสี blush on สีแบบเนี้ย stick เนี่ยลงไปก่อนเนี่ย มันจะทำให้ติดทนนานมากขึ้น มันจะทำให้ผิวเราเนียนดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะที่รักนะ เออ มันจะทำให้สีติดทนนาน เพราะว่าเราลงสีลงใดๆก่อนแป้งนะคะ มันก็จะทำให้ยังเป็นดูเป็นงานผิวเป็นธรรมชาติ คือสีฝุ่นน่ะ blush on ฝุ่นน่ะ มันทาง่ายก็จริงแหละ มันทาง่ายก็จริง แต่ว่ามันไม่ติดทนนาน ถ้าอยากจะให้ติดทนนานก็คือลง blush ครีมลงไปก่อนนะ blush stick ลงไปก่อนนะ แล้วก็ลงแป้ง แล้วค่อยลง blush on ที่เป็นฝุ่นนะ อ่ะ เรามาเหลาดั้งนิดนึงนะจ๊ะที่รักนะ ก็เอาไอ้นี่แหละ เอา palette เดิมที่ทาตานั่นแหละนะ เอาใช้ที่ทาตาเลยนะ เออ มีอะไรใช้อันนั้นพี่น้องที่รักขา หมู่เจ้าบ่ต้องไปเสียเงินเสียคำดอก มีอะไรใช้อันนั้นนะจ๊ะ เออ หมู่เจ้ามีหยังใช้อันนั้นมันหมดซะก่อน อยากซื้อใหม่ยังค่อยซื้อ นะคะ นี่วิธีเหลาดั้งให้มันแบบว่าเป็นคมสันเป็นธรรมชาติ คือการไอ้ตีขึ้นข้างบนนะคะ ตีแบบตีหาง ตีพู่ของแปรงน่ะ ตวัดแปรงน่ะ ขึ้นเข้าหาสันดั้งนะ เข้าหาสันดั้ง เสร็จแล้วค่อยมาปัดออกนะคะ ปิดปีกด้วยนะ เก็บปงเก็บปีก ใครมีปีกกว้างปีกแบนยังไง ก็เก็บได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหม มันก็สวย มันก็งามเด้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เออ น่ะ เราทำชะงอย คือจมูกเราไม่มีชะงอย เราไม่มีจมูกเราแหมบเราแป เออ เราก็มาเขียนมาวาดเอาให้มันโด่ง ให้มันโด่ง อยากโด่งแค่ไหนก็วาดเอาแค่นั้น contour กรอบหน้านิดนึงนะจ๊ะที่รัก contour กรอบหน้าก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ใช้อี palette เดิมเลย อีทาตานั่นน่ะนะ เออ ใช้ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ใช้ได้หมดถ้าสดชื่น ฉันพอใจแบบนี้ค่ะที่รัก จะทำให้ดูค่ะ ว่าเรามีอุปกรณ์แค่ไหน เรามีอะไรแค่ไหน เราก็สามารถสวยได้นะ เห็นไหม เห็นไหม เออน่ะ เราก็ทำอีกข้างนึงเนี่ยทำให้หน้าเราเรียวนะเนี่ยนะ ทำให้หน้าเราเรียวหน้าเราเฉียวหน้าอีฉันก็ไม่ใช่หน้าเรียวนะ หน้าอีฉันหน้ากลมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อวบระยะสุดท้ายอยู่นะ <laughs> อวบระยะสุดท้ายกำลังบักนะคะ มันก็เลยน่าจะกลมๆอึ่งลึงอึ่งลึงหน่อยนึง แต่เราก็เวลาแต่งหน้าเราก็อยากจะหน้าดูเรียวเล็กสวยแหละเนาะสู เออ แต่งบ่สวยผู้ใดอยากแต่งเว้ยแต่งเทียมันก็ต้องงามต้องหยาง อ่ะมาเหลาหน้าผากจักหน่อยพี่น้อง หน้าผากอีฉันกว้างนะคะที่รักแล้วแต่ว่าเราต้องการให้หน้าผากเราแลดูโหนกนูนแน่ นี่แหละเป็นวิธีเหลา เหลาให้มันโหนกมันนูน อยากได้ นูนแค่ไหนก็เหลาเอาเพื่อนๆค่ะนะ อยากได้นูนแค่ไหนก็เหลาเอาเหลาเอา เออ เสร็จแล้วทีนี้ก็ลงแป้งนะคะ เตรียมแป้งค่ะ เตรียมแป้ง แป้งใช้สองสีนะ เอาสีเบจนะจ๊ะที่รัก เอาสีเบจหรือสีหน้าเราเนี่ยแหละ แล้วก็สีสว่างนะ เอาสีเบจลงบริเวณกรอบหน้านะจ๊ะที่รักนะ บริเวณเนี่ยตรงคางอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บริเวณกรอบๆที่เราลง contour ไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละ เออ เหลาไว้ เหลาไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้สีสว่างลงใต้ตานะจ๊ะที่รักนะ สีสว่างลงใต้ตา โอ้ยอย่าลืมปาดคอด้วยนะ ไม่ใช่ปาด ป้ายคอ เออ ป้ายคอด้วย เดี๋ยวคอมันจะกาน คอมันจะด่างนะจ๊ะที่รัก ทีนี้เรามาลง เห็นไหมเอาสีสว่างลงใต้ตา ลงบริเวณ T-zone ปัดลงสานดังเราหน่อยนึงเด้อ เออ เพื่อความมีมิติละมุนละไมมากขึ้นนะจ๊ะที่รักนะ ค่อยเต็ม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 ไป เดี๋ยวมันก็สวย ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหมดูเหมือนง่าย แต่ทำไมมันทำยากจัง ค่อยๆฝึกไปจ้า หน้าเราหรอก เออ หน้าเราค่อยๆฝึกไป ค่อยๆทำไป เดี๋ยวก็สวยจ้ะ เนี่ย T-zone เนี่ย เห็นไหมปาดซานดั้งหน่อยเดียวแป๊บเดียวเองนะ ตึบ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 เนี่ยนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะ ต่อไปลงปากค่ะที่รัก ปากนะ วันนี้จะเอาแบบปากแบบน่ารักนะ เขาเรียกทรงอะไรไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้ทรงปากหรอก ฉันรู้แต่ว่าฉันอยากได้แบบนี้อ่ะวันเนี้ย เออ มัน feel นี้อ่ะ เออ คือแต่งหน้าตาม feel นะคะวันเนี้ย ขนตอกขนตาก็จะไม่ใส่นี่ เราลงลิปสติกไปรอบหนึ่งเบนเบนออกอ่ะ เบนเบนออกอ่ะทีนี้ พอทีนี้เราก็มาลงแค่ ปากด้านในนะ ลงปากด้านใน ปล่อยไปก่อน ปล่อยให้มันหมาดๆสักนิดนึงนะจ๊ะที่รัก แล้วก็จะ blend มันอีกที blend ออกนะคะ มันปากวันนี้มันจะปากแบบน่ารักน่ารักอ่ะ ดูดิ ปากน่ารัก ปากแปร จะว่าแปรก็ไม่แปรเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้แบบเนี้ย ปากแบบเนี้ย อยากทำยังไงก็ได้ตัวปากตัวเองไหมในระหว่างที่รอปากแห้งนะคะ สีปากมันหมาด แล้วก็มาเก็บคิ้วนิดหน่อย คิ้วตรงไหนแหว่ง คิ้วตรงไหนไม่พอนะ เราก็เอามาแต้มทีละเส้นทีละเส้นไปนะจ๊ะที่รักนะ คิ้วที่ดีต้องเข้มหาง จางหัวเด้อพี่น้องเด้อ เข้มหาง จางหัว ไปหัดเขียนเอานะจ๊ะ คิ้วใครคิ้วมันอยากได้โก่งแค่ไหน ก็ทำตามนั้นนะคะ หรือถ้าใครคิ้วไม่มีคิ้วขนคิ้วน้อยอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง คุณทำได้ค่ะ อีฉันทำได้ คุณก็ทำได้หลังจากที่เรียบร้อยแล้ว เรามาใช้มาสคาร่าคิ้วกันนะคะ เพื่อทำให้คิ้วมันตั้งดูดกขึ้นนะ ดูดกดูยาวขึ้นนะจ๊ะใครมีโครงคิ้วอยู่แล้วก็ง่ายนะคะ วาดตามนั้นนะคะที่รักนะละสักเล็กน้อยสักนิดหน่อย เอาให้มันฉ่ำถ้าคิ้วตรงไหนมันไม่พอดีกัน มันไม่เกิ่งกัน ก็ดึงให้มันเกิ่งพี่น้องเอ๋ย ดึงให้มันเกิ่ง คำว่าเกิ่งแปลว่าพอดีนะคะอ่ะ ทีนี้เราก็มา blend สีที่เราลงไปเมื่อสักครู่ในปากรอบข้างในฮะของเราออกมานะคะ blend มันออกมาแบบนี้แต่ว่ายังไม่พอค่ะ ยังไม่พออยากเพิ่มอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นการเก็บขอบปากนะคะ เก็บขอบปากโดยคอนซีลเลอร์นะ เพื่อจะให้ปากเราดูอวบอิ่มมากขึ้นนะคะดู something นะ ดูสวยว่างั้นเถอะเนี่ยค่อยๆเกลี่ยไปจ้ะที่รัก ค่อยๆเกลี่ยไปเด้อพี่น้องเด้อเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วแต้มอีกสักนิดดีไหมเนี่ยแต้มไฮไลท์สักนิดหน่อย ความไฮไลท์แสงตกกระทบตรงไหนนะคะ ตรงชะงอยจมูกนะจ๊ะ ตรงชะงอยจมูก ตรงโหนกแก้มเท่านี้ตัวมันก็สิได้ยากหยัง มันสิได้ยากหยังมันแล้วแล้วเด้เดี๋ยวนี้ นี่อ่ะ เพื่อความมีมิติให้แก้มเราหน่อยนึงสักน้อยนึงนะพี่น้องนะ อันนี้คือไม่ใช่ blush on นะ มันไม่ใช่ blush on นะ แต่ว่ามันเป็น contour นะ เพราะว่าอีฉันจะเน้นแบบเนี้ย เน้นสบายๆแบบเนี้ยวันเนี้ย วันนี้แก้มจะไม่แดงอ่ะ ขอปากสักหน่อยเถอะ ไม่แล้วใจปาก อยากได้ตุยๆนิดนึง นี่นะฮักบองามบอบาดให้นี่ ปะเถอะ นี่เรียบร้อย สวยค่ะ สวยที่สุดในจักรวาลละ บุญแล้ว ว่าย่องเจ้าของผู้ใดสิย่อง <laughs> ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป อยากได้ลุคไหน อยากให้แต่งแบบไหน บอกได้นะคะ เป็น reference ได้ มาเรามาเซตผมกันค่ะ วันนี้เราได้หน้าแบบเท่ๆหวานๆแล้ว เราอยากได้เท่ๆอ่ะ เราไม่อยากจะหวานจนเกินไป ขอเท่ๆแล้วกันนะวันนี้นะ ขอทำผมแบบเท่ๆ เฮ้อดูซะก่อนวิธีเซตผมอีสันนะคะ อันนี้เป็นเซตผมตามความชอบใจของดิฉัน ดิฉันชอบแบบเท่ๆนะ ชอบเป็นสาวเท่ แต่เห็นลุคอย่างเงี้ย อีฉันสาวแท้นะจ๊ะที่รักเด้อ อีฉันสาวแท้นะคะ สาวบ้านไหนก็อย่ามาจีบนะ อีฉันสาวแท้ค่ะ แต่งหน้าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เนี่ย ดึงไปข้างหลังค่ะ ดึงไปข้างหลังนะคะ เราเอามือลูบๆแว็กหรือลูบๆเจลก็ได้ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะคะ ดึงไปข้างหลังนะคะ อีกสักแป๊บเดี๋ยวมันก็จะอยู่ทรงนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ดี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  สวยยัง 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 เท่ยัง เท่ยัง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะ ยังต้องการยอดซับอีกเป็นจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ได้ 400 กว่าแล้วเนาะ Please นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ อุ๋ยก็จะพยายามหาลุคใหม่ๆ มาพาเพื่อนๆแต่งนะ แล้วอุ๋ยก็ยังมีการออกกำลังกายอีกอย่างนะคะ แต่จะเอาไปโพสต์ไว้ในคลิปสั้นนะคะ ในช็อตนะ ตรงนี้ขอเป็นแบบว่าเป็นการแต่งหน้าเป็น vlog lifestyle ต่างๆ ไปแล้วกันนะจ๊ะ โอเค งามละ ไปละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมจนจบนะ ใครดูจบ คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยว่าดูจบนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนเลย